คะในตัวบทเรียนกัน ไม่ใช่สิตัวโครงสร้างคะแนนนะคะ ตอนนี้คุณครูท่านไหนที่ทำครบแล้วนะคะ ยกมือหน่อยค่ะ หมดแล้วเนาะ ใครที่ยังทำไม่ครบ มีเว็บแวบมาเมื่อกี้ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ เว็บแวบมาไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีเวลานะคะ ตอนท้ายการอบรมค่ะเหลือให้นะคะ ให้คุณครูได้มาเก็บตกนะคะ แล้วก็ให้ได้ทบทวนนะคะ ที่เราเนี่ยได้ได้เรียนรู้ไปวันนี้นะคะอ่ะ ครบร้อยหรือยังคะของเรา โอเค เมนูต่อไปนะคะ เมื่อคะแนนเมื่อโครงสร้างคะแนนของเราครบหนึ่งร้อยคะแนนหรือครบห้าสิบคะแนนสำหรับประถมแล้วนะคะ ต่อไปให้เราคลิกที่แถบคะแนน อ่าต่อไปเราไปคลิกที่แถบคะแนนค่ะ เพื่อที่จะดูว่าโครงสร้างคะแนนที่เราทำมานะคะ พร้อมที่จะกรอกคะแนนแล้วหรือยัง อ่าตอนนี้คุณครูทุกท่านน่าจะอยู่หน้าคะแนนแล้วนะคะ อ่ะ โอเค นี่ค่ะ หน้าคะแนนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นช่องให้เราสามารถเข้าไปกรอกได้ นะคะ ขยายขึ้นหน่อยก็ได้ค่ะ ครูไม่เห็น อืม โอเค อ่ะ เราจะเห็นตารางนะคะ คอลัมน์แรกเป็นชื่อนักเรียนเนาะ ต่อไปจะเป็นคะแนนที่นักเรียนได้ เกรดที่นักเรียนได้ คือระบบอะค่ะ จะทำการตัดเกรดให้กับนักเรียนแบบเรียลไทม์เลยนะคะ กรอกคะแนนไปเกรดมันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะคะ ขยับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราสอนประถม แล้วต้องการนำคะแนนของเทอมหนึ่งมารวมกับเทอมสองนะคะ ระบบก็จะดึงให้โดยอัตโนมัตินะคะ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มเทอมสองดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเทอมหนึ่งของประถมเราจะต้องเข้าไปกรอกย้อนหลัง เพื่อที่จะให้คะแนนมารวมกันเป็นหนึ่งร้อยคะแนนของปีการศึกษานี้นะคะ อ่ะไม่เป็นไร นะคะ โอเคเรากลับมาที่หน้าคะแนนของเราต่อนะคะ การบันทึกคะแนนในระบบ SchoolTech มีด้วยกันสองวิธี วิธีที่หนึ่งคือกรอกแบบออนไลน์นะคะ เข้ามาในหน้าคะแนนแล้วก็กรอกคะแนนลงไปเลยนะคะ วิธีที่สองคือกรอกแบบออฟไลน์ ออฟไลน์หมายความว่าเราสามารถดาวน์โหลด Excel ที่เป็นฟอร์ม Excel ของ SchoolTech ในแต่ละรายวิชาไปใส่คะแนนเมื่อไหร่ก็ได้ มีเน็ตก็ได้ ไม่มีเน็ตก็ได้นะคะ กรอกคะแนนเรียบร้อยแล้วกดบันทึก แล้วอัปโหลดคะแนนนั้นขึ้นระบบ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันทั้งสองวิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ เราจะมากรอกแบบออนไลน์ก่อนนะคะ โดยให้คุณครูเลื่อนลงมาสุดหน้าต่างเลยนะคะ ไม่ใช่หน้าต่างห้องประชุมนะ เดี๋ยวสุดหน้าต่างห้องประชุมได้เรื่องอ่ากดปุ่มแก้ไขคะแนนค่ะ อ่ะลองกดปุ่มแก้ไขคะแนนดู จากนั้นเอาเมาส์ไปลอยที่ช่องนะคะ เราก็จะเห็นว่าเห็นชื่อนักเรียนเนาะที่เป็นตัวแจ้งเตือนนะคะ ชื่อนักเรียนหน่วยการเรียนรู้นะคะ แล้วก็คะแนนต้องไม่เกินเท่าไหร่ อ่า เมื่อกี้มีคำถามคุณครูถามว่าทำไมเวลาบันทึกคะแนนเกิน ระบบไม่ reject ระบบ reject ค่ะ แต่จะ reject ก็ต่อเมื่อจะกดบันทึก <laughs> หมายความว่าถ้าคีย์เกินไปอ่ะระบบจะไม่ให้บันทึก ระบบจะฟ้องว่าคะแนนเกินนะคะ อ่ะคุณครูลองกรอกคะแนนไปด้วยค่ะ อันนี้เห็นไหม ระบบแจ้งบอกว่าอะไรนะ value must be less than นะคะ คือคะแนนที่ได้อ่ะจะต้องน้อยกว่าคะแนนที่เรากำหนด อ่า ถ้าเกินไม่ได้นะ ลองบันทึกดูค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่าลองบันทึกสักห้าคน นะคะห้าคน อันนี้บันทึกสองหน่วยนะคะ ลองบันทึกห้าคนสองหน่วย อ่าลองบันทึกเลยค่ะ ลงมือได้เลย อย่าลืมนะคะ คะแนนต้องไม่เกินคะแนนที่เรากำหนดนะคะ ไม่งั้นบันทึกไม่ได้นะ ทำไมเราถึงต้องทำว่าห้ามอ่าอะไรนะ การแจ้งเตือนเวลามีการบันทึกคะแนนเกินนะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราคิดมือนะคะ ใส่ใน Excel ไม่รู้เท่าไหร่แหละค่ะ ก็ใส่ไปนะคะ คะแนนเกินไม่เกินไม่รู้ไม่ถึงไม่รู้นะคะ แล้วมันจะมีปัญหาเวลาปลายภาคการศึกษา ว่าทำไมคะแนนเด็กถึงได้เกิน คะแนนที่สูงที่สุดในหน่วยที่เรากำหนดนะคะ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้เราก็เลยได้ทำการแจ้งเตือนตรงนี้ไว้นะคะ ว่าไม่ให้คะแนนเกินนะคะ อ่ะลองบันทึกดูค่ะ ในระหว่างนี้สองนาที ให้สองนาทีนะคะ ทันไหม เดี๋ยวบ่ายสามห้านาทีเรามาดูกันนะคะ น่าจะต้องสุ่มเนาะ บันทึกสองหน่วยก็พอห้าคน สองหน่วยห้าคน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูไหมคะ <laughs> ว่าวิชาไหนบันทึกสวยงาม วิชาไหนยังไม่บันทึก ระดับละคนใช่ไหมคะอ่ะคุณหลีแจ้งว่าขอดูระดับละคนได้ค่ะ ไม่เป็นไรเราเปิดดูได้หมดนะคะ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะ บังยูซุฟกำลังบันทึกให้อยู่ ห้าคนก็พอ แจม เยอะไปแล้วสามหน่วยพอ
ไม่ จะเอาให้เต็ม
เออ ในระหว่างนี้ก็ให้คุณครูลองทำไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจ ข้างหลังมีคำถามไหมคะ?